สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile ก็เมื่อเย็นเนี่ยทางเกมได้มีการปิดปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆนะครับ ปิดปรับปรุงไม่นานนะ แต่ว่ากิจกรรมที่ใส่เข้ามา หลังจากการปิดปรับปรุงเนี่ยเรียกว่าว้าวมากๆ เริ่มกันที่กิจกรรมแรกก็จะเป็นร้อนนักมาพักใจ รอบนี้ก็จะเป็นคิวของอาเจวานเนซ่าที่จะมาแจกฟรีให้เราได้รับกัน ขอเป็นแค่เราเนี่ยทำการทำภารกิจเก็บแต้มไม่ครบเราก็จะได้รับตัวละครตัวนี้ ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ at elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าเราเก็บแต้มครบเนี่ยเราสามารถมาทำการแลกเปลี่ยนเพื่อรับตัวละครอาเจวานเนซ่าได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าของรางวัลที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็จะเป็นหีบในการเลือกเครื่องประดับระดับ แอล อาร์ ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบเลือกได้นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าเครื่องประดับระดับ แอล อาร์ เนี่ยมันหายากมากๆกว่าเราจะได้แบบเลือกได้มาเนี่ย เราต้องไต่หอไปถึงชั้นที่ เก้าสิบ ถึงจะได้มานะ ซึ่ง ไอ ดี บางคนยังไต่ไม่ถึงตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราจะได้รับเครื่องประดับระดับ แอล อาร์ มาแบบฟรีๆ จะช่วยดันค่าพลังตัวละครหลักเราให้สูงมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้ ไอ ดี รองผมก็ได้ทำการแลกไปเป็นที่เรียบร้อย นอกจากตัวละครแล้วก็เครื่องประดับระดับ แอล อาร์ เนี่ยก็ยังมีการ์ดของตัวละครตัวนี้ที่เราจะได้รับมาแบบฟรีๆด้วย ถ้าเราสามารถผ่านความท้าทายในบทสุดท้ายหรือว่าในด่านสุดท้ายได้นะ ก็จะได้รับการ์ดของอาเจวานเนซ่ามา และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าในกิจกรรมนี้เนี่ยถ้าเราทำการเก็บแต้มจนครบ หกสิบ แต้มเนี่ยรอบนี้เราจะได้มาเป็นหน้าเสริมแกร่ง skill ระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่าการ์ดอัพดาวนั่นเองนะครับที่จะไปอัพดาว skill ไหนก็ได้นะครับที่เป็นการ์ดของเรานะ อันนี้ถือว่าดีกว่ารอบแรกมากเลยนะครับรอบแรกได้มาเป็นตั๋วประมาณ ห้าถึงสิบ ใบนะครับในรอบของอัสตาล่างชุดว่ายน้ำมาในรอบนี้เนี่ยผมจะตั้งใจเอาให้ได้นะครับสำหรับการ์ดใบนี้ ก็รางวัลรองๆนอกจากการ์ดใบนี้เนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับผมตั๋วในการอัญเชิญหน้า skill ระดับ เอส เอส อาร์ แต่ว่าจะเป็นแบบสุ่มนะครับและก็จะมีรางวัลตอน ห้าสิบ ก็จะได้เป็นตั๋วอัญเชิญสายสัมพันธ์มา ห้า ตั๋ว และยังไม่หมดนะครับสำหรับของรางวัลในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีกล่องในการเลือกนะครับอันนี้เราจะสามารถทำการเลือกได้นะ ว่าเราต้องการเอาหินปลุกเสกอะไรนะครับซึ่งตอนนี้ไอเดียของผมเนี่ยขาดหินในการปลุกเสกอัตราคีพอสมควร ก็น่าจะแลกอันนี้แหละครับผมก็แลกมาได้ทั้งหมด สิบ เศษ หรือว่า สิบ หินในการเอาไปตีบวกเลยนะ และก็จะมีตั๋วในการอัญเชิญหน้า skill ให้เราสามารถทำการแลกได้อีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสุ่มเรียกว่ากิจกรรมนี้โคตรดีเลยนะครับ ก็ถ้าเราต้องการที่จะเหมาของรางวัลทั้งหมดจากกิจกรรมนี้เนี่ย จะใช้พลังงานประมาณ หมื่น รองเท้านะ จากที่ผมคำนวณดูน่าจะประมาณนี้นะครับ หมื่นหนึ่งถึง หมื่นสองพัน น่าจะไม่เกินนี้นะ ถ้าเราทำการเล่นเรื่อยๆทุกวัน ก็แนะนำว่าอย่าพลาดเลยกันนะครับ กิจกรรมมีระยะเวลา สิบเก้า วัน ค่อยๆเข้ามาทำก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอัดพลังงานในวันเดียวจนหมดก็ได้นะ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่กิจกรรมเดียวนะครับ มันยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ของรางวัลดีไม่แพ้กันเลยนะ มันจะอยู่ตรงร้านค้านะครับที่ได้เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็ถ้าใครที่ไม่ได้เลื่อนลงไปดูเนี่ยก็อาจจะไม่รู้จะเป็นร้านค้าที่มีชื่อว่าศูนย์แลกเปลี่ยนอุปกรณ์ตรงนี้ซึ่งของรางวัลก็บอกได้เลยว่าดีมากๆเหมือนกันนะครับของรางวัลอย่างแรกที่เราจะได้มาเนี่ยและก็ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในการแลกรอบนี้แล้วก็จะเป็นหินในการเปลี่ยนค่าออฟลองแบบที่เราจะสามารถทำการเลือกล็อกได้หนึ่งช่องนั่นเองนะครับตรงนี้ดีมากๆเลยนะแนะนำว่าให้เราเนี่ยมาทำการแลกกันด้วยแล้วกันส่วนการหาแต้มในการแลกตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกที่หลังแล้วกันว่าเราจะหาได้จากไหนบ้างมาดูของรางวัลกันก่อนแล้วกันก็นอกจากหินอันนี้นะครับที่สามารถล็อกได้ก็ยังมีหินที่เราสามารถรีได้นี้ก็ควรแลกเอาไว้นะครับส่วนอีกสองอันที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับผมจะเป็นหีบในการอัญเชิญนะครับหินปลุกเสกนะที่เป็นระดับสีม่วงนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบสุ่มนะซึ่งโอกาสในการออกเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับผมบางอันก็จะมีเพียงแค่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสามารถทำการออกมานะส่วนบางอันก็จะเป็น เก้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ดวงของเรานะครับผมว่าจะได้ของที่เราต้องการหรือเปล่าส่วนกล่องหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถทำการแลกได้ที่สิบกล่องนั่นเองนะครับก็สิบกล่องอันนี้เนี่ยจะเป็นของที่ถอยลงมาหน่อยนะครับจากตอนแรกสีม่วงก็จะมาเป็นสีทองนะเปอร์เซ็นต์ก็จะต่ำลงมาหน่อยนะครับแต่ว่าดีเหมือนกันนะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสออกเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะเหมือนกับสีม่วงเลยนะการนี้เนี่ยมันจะจำกัดต่อสัปดาห์นะครับซึ่งในหนึ่งสัปดาห์เราจะสามารถมาทำการแลกได้ที่ห้าครั้งสิบครั้งประมาณนี้นะครับให้ดูการจำกัดต่อสัปดาห์ด้วยและก็ในสัปดาห์นี้ก็ใกล้หมดแล้วนะครับก็ถ้าผ่านพ้นวันอาทิตย์ไปเรายังไม่ได้แลกทั้งหมดสี่อันนี้นะครับเราก็จะเสียโควต้าของเราไปฟรีๆเลยนะอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลที่ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องมาทำการแลกนะครับให้ก่อนวันอาทิตย์นี้ส่วนในพวกนี้นะครับที่เหลือพวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มค่าเหมือนกันนะมันจะเป็นการสุ่มนะครับผมอุปกรณ์เซตติดดาวนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยผมมองว่าก็คุ้มค่าอยู่ดีเพราะผู้เล่นเก่าเนี่ยถ้าได้ซ้ำมาก็สามารถนำไปยกระดับอุปกรณ์ได้ส่วนผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถได้รับอุปกรณ์ที่เป็นเซตติดดาวมาแบบฟรีๆแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับซึ่งทุกชิ้นเนี่ยโอกาสออกก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดเลยนะก็เท่ากันทุกอุปกรณ์เลยนะครับทีนี้เราจะหาผงทองทองในการเอาไปแลกได้ยังไงนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะให้เราไปหาอาเจวานเนซ่าและก็คุยกับเจวานเนซ่าแล้วก็กดไปที่ทำการแยกส่วนซึ่งถ้าเราทำการแยกส่วนอุปกรณ์เนี่ยเราก็จะได้รับไอ้ผงอันนี้กลับมาเริ่มกันที่ถ้าเราทำการแยกส่วนอุปกรณ์ระดับ แอล อาร์ เราจะได้มาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบเศษผงทองแต่ว่าผมไม่แนะนำนะต่อไปถ้าเราทำการแยกเป็นอุปกรณ์ระดับ ยู อาร์ เนี่ยเราจะได้มาหนึ่งชิ้นที่หกสิบเศษซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำเหมือนกันผมจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ มาทำการแยกจะดีที่สุดนะครับเพราะมันหาง่ายมากที่สุดแล้วนะไปลงดันต่อรอบต่อรอบก็การันตีอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ อยู่แล้วซึ่งอุปกรณ์ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผมต่อชิ้นจะได้มาทั้งหมดสิบสองอันนะครับก็ถ้าเราทำการแลกสิบชิ้นเนี่ยเราก็จะได้มารอบละหนึ่ง ร้อยยี่สิบ เศษนั่นเองนะ และช่วงนี้ก็มีกิจกรรมในการลดพลังงานในการลงดันอุปกรณ์ด้วย เพราะงั้นผมก็แนะนำว่าพลังงานในช่วงนี้ก็ไปลงกับดันอุปกรณ์ให้หมดและกัน นี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับที่ทางเกมได้เพิ่มมาหลังจากการอัปเดตเมื่อเย็นนะครับ นั่นก็หมายความว่าในซีซั่นนี้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยจะสามารถหาของได้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นหินในการเอาไว้อัพดาวตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ จากบอสที่เข้ามาในซีซั่นนี้ ตัวละครฟรีอาเจวาเนซ่าล่างชุดว่ายน้ำ หีบในการเลือกเครื่องประดับระดับ แอล อาร์ ที่ทุกคนก็รู้ว่า rare การ์ด skill ตัวละครอาเจวาเนซ่า การ์ดอัพดาวระดับ เอส เอส อาร์ ที่สามารถเอาไปอัพดาวการ์ดใบไหนก็ได้ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยเอาไปอัพดาวการ์ดอัสตาหรือไม่ก็การ์ดจูเลียสจะคุ้มที่สุด และหินในการรีออฟลองอุปกรณ์ที่เราจะสามารถทำการล็อกค่าได้หนึ่งล็อกนั่นเองนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่คิดว่าทางเกมจะมาแจกง่ายๆแบบนี้มันเกินความคาดหมายของผมไปมากๆ นี่เป็นเพียงแค่กิจกรรมเริ่มต้นในการเข้าสู่ซีซั่นห้าเท่านั้นเองนะครับ ทางเกมเรียกว่าแจกมาเยอะจนผมเนี่ยตกใจเลยนะ เพราะซีซั่นก่อนหน้านั้นตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งมาจนถึงซีซั่นที่สี่เนี่ยทางเกมไม่ได้แจกหนักขนาดนี้นะ แต่นี้เพิ่งเข้าซีซั่นที่ห้าทางเกมเรียกว่าแจกหนักแจกเต็มพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ไม่ค่อยได้เข้ามาออนไลน์เกม Black Clover Mobile เนี่ยก็ควรจะเข้ามาเล่นกิจกรรมเพื่อแลกของรางวัลเก็บกันเอาไว้ด้วยละกันนะ เพราะผมคิดว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้น่าจะไม่ได้มาบ่อยแน่นอน แลกเก็บไว้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ก็ควรจะเอามาเก็บไว้ใน ไอ ดี ของเราก่อนนะ มันไม่หายไปไหนแน่นอน ก็เป็นว่าสำหรับคลิปในการมาสรุปอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ละกัน ก็ไม่รู้ว่าในซีซั่นที่ห้าเนี่ยทางเกมมันจะจัดกิจกรรมถี่และก็รัวขนาดนี้นะ นี่เป็นแค่ต้นซีซั่นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวช่วงกลางๆซีซั่นก็จะมีกิจกรรม พี วี พี ที่จำกัดตัวละครแบนตัวละคร จะมีหอคอยใหม่มาอีกนะครับ ผมก็รอดูกันได้เลยว่าซีซั่นที่ห้ามันจะแจกหนักขนาดไหน เพราะแค่นี้เนี่ยมันก็คุ้มค่าสำหรับผู้เล่นสายฟรีอย่างเราแล้ว ก็คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ